สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานข้ามคลองราษฎร์บูรณะ ถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาออก ด้านขวาก็เป็นแยกสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเจ็ด ด้านซ้ายนะครับ รถก็จะมุ่งหน้าไปทางแยกประชาอุทิศ คลิปนี้ผมจะมาเดินส่องๆงานก่อสร้างสถานีแยกประชาอุทิศ ตอนนี้ได้มีการติดตั้งคานขวางชั้นจำหน่ายตั๋วและชั้นชานชาลา รวมถึงงานหล่อเสาทางขึ้นลงสถานี ต่อไปก็คงมีงานวางคานพื้นสถานี ก็จะเห็นนะครับเป็นโครงสร้างเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เท่าที่ดูตัวคานขวางนะครับ ก็ใกล้จะติดตั้งชิ้นส่วนเสร็จแล้วโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก โดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด เป็นผู้รับจ้างก่อสร้างช่วงสัญญาที่ห้านะครับ ก็คือตั้งแต่ดาวคะนองไปจนถึงครุใน แล้วก็เป็นผู้ก่อสร้างอาคารจอดรถไฟฟ้ารวมถึงอาคารจอดรถจร ก็ได้แจ้งปิดการจราจรชั่วคราวฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกสามช่องจราจรบนถนนสุขสวัสดิ์บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบหก ถึงคลองราษฎร์บูรณะ ระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร ก็เพื่องานติดตั้งคานและก็พื้นคอนกรีตระหว่างวันที่ สอง พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉพาะเวลา สี่ทุ่มไปถึงตีสี่นะครับ โดยจะสลับถนนฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกเป็นวันคู่แล้วก็วันคี่ดังนี้ ในวันคู่ตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ สามสิบ ก็จะปิดเบี่ยง สาม ช่องในฝั่งขาเข้า รถก็สัญจรได้ สอง ช่องนะครับ และเบี่ยงไปใช้ฝั่งขาออกทดแทนได้อีกหนึ่งช่อง และในวันคี่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ก็จะปิดเบี่ยง สาม ช่องในฝั่งขาออก รถสัญจรได้ สอง ช่อง และสามารถเบี่ยงไปใช้ฝั่งขาเข้าทดแทนได้อีก หนึ่ง ช่อง สะพานลอยตรงนี้นะครับ ก็ได้ปรับปรุงนะ โดยกำลังทำในส่วนที่เป็นหลังคานะครับ สถานีแยกประชาอุทิศ ตำแหน่งของสถานีก็อยู่บริเวณซอยวัดสารอด ก็คือบริเวณซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสี่ ใกล้กับสามแยกประชาอุทิศ โดยมีทางขึ้นลงทั้งหมด สี่ จุดดังนี้ ทางขึ้นลงที่หนึ่ง ใกล้ซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเก้า มีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน และก็ลิฟท์โดยสาร ทางขึ้นลงที่สอง บริเวณอาคารพาณิชย์ใกล้ซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบเอ็ด มีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน ทางขึ้นลงที่สาม ข้างธนาคารกรุงเทพ มีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน ทางขึ้นลงที่สี่ พื้นที่ติดกับซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสี่ มีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน และก็ลิฟท์โดยสาร ด้านขวานี่ก็เป็นทางขึ้นลงนะครับ ในด้านฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์นะ อยู่ตรงปากซอยวัดสารอดพอดีเลยนะครับ ก็คือตรงป้ายรถเมล์เลยโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนรอบนะวงแหวนกาญจนาภิเษก ภาพรวมความก้าวหน้าณเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานโยธาตอนนี้ทำไปได้ ห้าสิบห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นข้อมูลจากเพจโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงในส่วนของคานขวางนะครับ ที่นำชิ้นส่วนมาติดตั้งนะ ก็นำมาประกอบนะครับ ในพื้นที่ ก็หล่อสำเร็จรูปมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็มาติดตั้งในช่วงกลางคืน ตอนนี้บางต้นก็เสร็จแล้วนะ บางต้นก็ยังเหลืออยู่ชิ้นสองชิ้นนะครับก็จะมีคานขวางในส่วนที่เป็นชั้นชานชาลา แล้วก็มีส่วนที่เป็นชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร ตรงนี้เป็นถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาเข้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดขึ้นลงที่สาม งานที่ทำอยู่นะครับ มีหล่อเสาแล้วนะ กำลังอยู่ในช่วงก่อสร้างนะครับ ทางขึ้นลง ในช่องทางที่สาม ช่องทางขึ้นลงที่สามนะครับ จะอยู่ด้านข้างธนาคารกรุงเทพสาขาราษฎร์บูรณะ ในส่วนของทางวิ่งรถไฟฟ้านะครับ ตอนนี้คืบหน้าไปได้มากนะ อีกไม่นานนะครับ ก็คงจะต่อเป็นทางยาวถึงกันตลอดนะ ตั้งแต่ดาวคะนองไปจนถึงครุใน โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ตามแผนงานผู้ที่ได้รับสัมปทานเดินรถก็จะเป็นผู้ดำเนินงานจัดหาขบวนรถและติดตั้งระบบรถไฟฟ้า โดยจะเริ่มติดตั้งระบบภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คาดว่างานติดตั้งระบบจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปี เพื่อให้ทันตามแผนเปิดให้บริการก็คือในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คลิปนี้ก็นำความคืบหน้านะครับของสถานีแยกประชาอุทิศ ที่ตั้งอยู่ใกล้กับแยกประชาอุทิศ แล้วก็อยู่ด้านหน้าของปากซอยวัดสารอดหรือว่าซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสี่ หากมีความคืบหน้านะครับ จะนำมาชมอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ